สวัสดีนะคะ ข้างบนก็เป็น ดอกไม้ที่เขาเอาไปห้อยๆไว้ทำเป็นรูปหัวใจนะคะ ใครทำหัวใจหายไว้มารับได้นะคะ ตรงนี้เลย คือถ้วย กระถางเล็กๆนั่นแหละค่ะ ที่เขามาปั้น แล้วมาจัดแต่ง สวยงามมากเลยค่ะแขวนไว้นะคะร่มรื่นมากเลยค่ะ ช่วงนี้แล้วเย็นสบายเลยค่ะ เดิน ในเลย ก็มาเจอความงดงามตรงนี้นะคะ ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆชมนะคะ ถัดมาจากสวนต้นกระบองเพชรนะคะ งามไหมคะนี่คือถ้วย กระถางเล็กๆนั่นแหละค่ะ ที่เขามาปั้น แล้วมาจัดแต่ง สวยงามมากเลยค่ะ รื่นมากเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ถัดมาจากไดโนเสาร์นะคะ นี่นะคะ วันนี้ไก่ไก่ฟ้าแขวนไว้นะคะร่มรื่นมากเลยค่ะ ช่วงนี้แล้วเย็นสบายเลยค่ะ เดิน สวยไหมคะเพื่อนๆทุกคน ดูสิ เป็นรถตุ๊กๆนะคะ ทำจากกระถางใบเล็กๆนะคะ ดูสิ เครื่องปั้นดินเผา นะคะ ดูสิคะ งามไหมสิ งามไหมคะ มีหัวใจด้วย นะคะ ตรงนี้ก็งดงามมาก เป็น พืชไม้นะคะที่ว่าเขาเอามาแฝงที่ใหญ่กว่านี้อีกนะคะ นี่นะคะ พาชมตรงนี้ก่อนนะคะ ด้านหน้าเลยตาเอค่ะ นี่นะคะ ข้างในนะคะ ตรงซุ้มประตูนะคะ เดี๋ยวรถผ่านไป นี่นะคะ เหมือนกระถางเล็กๆเขามาจัดร้อยเรียงทำนะคะ นะคะ เราก็ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้สวยงามมากเลยร่มรื่นมาก นี่นะคะ ลูกไดโนเสาร์นะคะ ตัวเล็กๆนะคะ นี่นะคะ ทำจาก ถ้วยกระถางดินเผานะคะ ตาเอ เจออีกแล้วงามมาก ไก่ฟ้าก็เพลิดเพลินนะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ ร่มเย็นมากเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ร้อนนะ นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ งดงามมากเลยค่ะ นี่นะคะ สวยไหม เอ้ย มานะคะ มาชมกันค่ะ สวยมาก สวยงามมาก อันนี้ก็เป็น เป็นรถตุ๊กๆนะคะ ทำจากกระถางใบเล็กๆนะคะ ดูสิ เครื่องปั้นดินเผา นะคะ ดูสิคะ งามไหมสิ งามไหมคะ มีหัวใจด้วย นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน นี่นะคะ หนวดเขาท่านฤาษีนะคะ ลงแล้วไดโนเสาร์น้อย น่ารักไหมคะเนี่ย ไก่ฟ้าก็พาชมไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นรถตุ๊กๆนะคะ ทำจากกระถางใบเล็กๆนะคะ ดูสิ เครื่องปั้นดินเผา นะคะ ดูสิคะ งามไหม สวัสดีนะคะ เป็นรถตุ๊กๆนะคะ ทำจากกระถางใบเล็กๆนะคะ ดูสิ เครื่องปั้นดินเผา นะคะ ดูสิคะ งามไหม แขวนไว้นะคะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ ช่วงนี้แล้วเย็นสบายเลยค่ะ เดินเพื่อนๆทุกคน ไก่ฟ้าขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปของไก่ฟ้านะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลัง สวยไหมคะเพื่อนๆทุกคน ดูสิ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน นี่นะคะ หนวดเขาท่านฤาษีนะคะ ลงแล้วไดโนเสาร์น้อย น่ารักไหมคะเนี่ย ไก่ฟ้าก็พาชมไปเรื่อยๆก่อนนะคะ งดงามมากเลยค่ะ นี่นะคะ สวยไหม คือถ้วย กระถางเล็กๆนั่นแหละค่ะที่เข้ามาปั้น แล้วมาจัดแต่ง สวยงามมากเลยค่ะเลย ตรงนี้ก็เป็น เหมือนทางเข้า อันนี้ที่เห็นนะคะ จะเป็นเหมือนกระถางเครื่องปั้นนะคะเล็กๆนะคะคือถ้วย กระถางเล็กๆนั่นแหละค่ะที่เข้ามาปั้น แล้วมาจัดแต่ง สวยงามมากเลยค่ะพาชมสวนนะคะ ดูสิคะสวยงามไหมสิ งามไหมคะ มีหัวใจด้วย นะคะพาชมสวนนะคะ ดูสิคะสวยงามไหม อันนี้ยังอยู่ด้านหน้านะคะของสวนนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปข้างหน้าข้างบนก็เป็น ดอกไม้ที่เขาเอาไปห้อยๆไว้ทำเป็นรูปหัวใจนะคะใครทำหัวใจหายไว้มารับได้นะคะตรงนี้เลย งดงามมากเลยค่ะนี่นะคะสวยไหม ข้างบนก็เป็น ดอกไม้ที่เขาเอาไปห้อยๆไว้ทำเป็นรูปหัวใจนะคะใครทำหัวใจหายไว้มารับได้นะคะตรงนี้เลยสิ งามไหมคะ มีหัวใจด้วย นะคะข้างบนก็เป็น ดอกไม้ที่เขาเอาไปห้อยๆไว้ทำเป็นรูปหัวใจนะคะใครทำหัวใจหายไว้มารับได้นะคะตรงนี้เลยเลย ก็มาเจอความงดงามตรงนี้นะคะก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆชมนะคะถัดมาจากสวนต้นกระบองเพชรนะคะงามไหมคะนี่ ตรงนี้ก็งดงามมาก เป็น พืชไม้นะคะที่ว่าเขาเอามาแฝน ตรงซุ้มประตูนะคะเดี๋ยวรถผ่านไป นี่นะคะเหมือนกระถางเล็กๆเขามาจัดร้อยเรียงทำนะคะคือถ้วย กระถางเล็กๆนั่นแหละค่ะที่เขามาปั้น แล้วมาจัดแต่ง สวยงามมากเลยค่ะเนี่ย นี่นะคะกระถางน้อยๆนะคะมาร้อยเรียงค่ะสวยงามมากเลยขอลอดหน่อยนะ ดู งดงามมากเลย ต้นไม้ก็สวยค่ะร่มรื่นร่มเย็นมากเลย ตรงนี้ก็งดงามมาก เป็น พืชไม้นะคะที่ว่าเขาเอามาแฝงที่ใหญ่กว่านี้อีกนะคะ นี่นะคะพาชมตรงนี้นะก่อนนะคะ ด้านหน้าเลยตะเอค่ะ นี่นะคะ ข้างในนะคะ สวยงามมาก อันนี้ก็เนี่ย นี่นะคะ กระถางน้อยๆนะคะ มาร้อยเรียงค่ะ สวยงามมากเลย ขอลอดหน่อยนะ ดูสินะคะ เราก็ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้สวยงามมากเลย ร่มรื่นมาก นี่นะคะ ลูกไดโนเสาร์นะคะ ตัวเล็กๆนะคะ ย่าพาชมสวนนะคะ ดูสิคะ สวยงามไหม แขวนไว้นะคะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ ช่วงนี้แล้วเย็นสบายเลยค่ะ เดิน สวยไหมคะเพื่อนๆทุกคน ดูสิ